ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้เรากลับมาพบกันครับในช่วงของวันจันทร์ที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับอ่าวันนี้ สิบสี่ นะครับคุณผู้ชม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ก็อีกอ่าสองวันนะครับสองวันสลากก็ประกาศผลสลากก็จะออกแล้วนะครับ อ่ะวันนี้เดี๋ยวใครที่ติดตามในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก็จะมีในส่วนของ เกี่ยวกับท่านพระอาจารย์ชัยชนะเนาะใครที่ติดตามอยู่เป็นประจำนะครับแล้วก็วันนี้มีเลข เป็นชุด คัดมาให้นะครับของ ตัวผมเองนะครับของแอดมินเองนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้นะครับใครที่อาจจะเป็น ใครชอบตัวเด่นเนาะอาจจะเป็นสายวิ่งนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้จะมีแนวทางอะไรมาฝากคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ ใบของท่านพระอาจารย์ชัยชนะนะครับ อันนี้อาจจะไม่เชิงเป็นปริศนาธรรมนะคุณผู้ชมแต่ใครที่ตามในช่วงโค้งสุดท้ายอยู่นะครับ ก็เผื่อว่านะครับ ใบนี้เนาะใครอาจจะชอบ จุดไหนคู่ไหนเป็นพิเศษนะครับอาจจะนำไปลุ้นอยู่นะครับอาจจะนำไปลุ้นลอตเตอรี่งวดนี้นะครับ ก็จะเขียนว่าขอเชิญเป็นเจ้าภาพ ทอดกฐินสามัคคีวัดป่าภูรังนะครับในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันที่ สิบสามเนาะใครอาจจะได้ดูในไลฟ์สดนะครับที่วัด ใหม่ชัยชนะเนาะก็จะมีการแจกข้าวสารไข่ไก่นะประมาณนี้นะครับก็ถือว่าคนโอ้ไปกันคับคั่งทีเดียวนะครับคุณผู้ชม กองแห่กองกฐินเข้าสู่วัดป่าภูรังนะครับเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนะครับ แปดสี่เก้า นะครับ แล้วก็ทอดถวายนะครับเวลา สิบสองนาฬิกา กับสามสิบนาทีก็คือเที่ยงเที่ยงครึ่งนั่นเองนะครับ ก็จะมี อันนี้เนาะที่เราได้ติดตามกันเนาะคุณผู้ชมเผื่อว่าใครอาจจะถูกใจจุดไหนนะครับหรือว่าถ้าอาจจะมองเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับแต่ว่าใคร อาจจะยังไม่รู้ว่าเอ๊ะไกลออกแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะนำ ตัวเลขชุดไหนคู่ไหนไปลุ้นผลรางวัลนะครับก็ ลองดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายที่เราติดตามกันนะครับเกี่ยวกับวัดใหม่ชัยชนะนะครับคุณผู้ชม อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของ ตัวเลขนะที่ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจในช่วงโค้งสุดท้ายนำมาฝากคุณผู้ชม กัน สักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้เท่าที่ดูแนวทางมาแล้วนะครับคุณผู้ชมเอ่อไม่ว่าจะเป็นหลายๆแนวทางหรือ อาจจะเป็นตัวเลขในเชิงสถิตินะครับ ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจก็คือ อ่าเดี๋ยวผมจะมี เป็น ชุดสรุปเนาะ มีชุดบนชุดล่างนะครับวันนี้บนผมคิดว่า อืม อาจจะมีหมายเลขห้านะครับคุณผู้ชม และสถิติเนี่ยห้าถือว่าค่อนข้างมาดีด้วยนะครับสำหรับเลขออกวันพุธนะครับ ชุดบนเด่นห้าชุดล่างผมให้ เด่นเจ็ดนะครับคุณผู้ชม ชุดบนเด่นห้าชุดล่างเด่นเจ็ด อ่าใครที่เป็นสายวิ่งเนาะคุณผู้ชม ห้ากับเจ็ดถ้ามีหกที่หกมาหลายๆงวดคุณผู้ชมไม่แน่ว่าเจ็ดมันอาจจะมางวดนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้จากดูสถิติด้วยนะแล้วก็สถิติถือว่าค่อนข้างมาดีนะครับห้าเลขออกวันพุธเนาะ ก็มาดูกันว่างวดที่แล้วจากสถิตินะห้านี่มาชุดบนชุดล่างเลยเนาะจากสถิตินะครับ วันนี้อาจจะติดชุดบนนะครับ หกจะมาต่อไหมครับเนี่ยหรือหกอาจจะ โดดไปล่างหรือเปล่าไม่รู้เนาะ อ่ะห้านะครับมีห้าอะไรบ้างนะครับชุดสามตัวครับให้ ชุดเดียวถือว่าน่าสนใจทีเดียวครับ ชุดสามตัวนะครับหก ศูนย์ ห้านะครับคุณผู้ชม นี่ครับ สามตัวครับเม็ดเดียวครับ หกศูนย์ห้าเนาะใครอาจจะตัด ใครอาจจะไปตัดนะ หกห้าออกไปแล้วอาจจะมาหกศูนย์หรือเปล่า หกศูนย์ ศูนย์ห้านะครับ แล้วก็ ชุดสองตัวนะครับคุณผู้ชม ชุดสองตัวผมให้ไว้ที่ แปดห้านะครับ อ่าอันนี้นะ แล้วก็ในชุดล่างเด่นเจ็ดนะครับ เด่นเจ็ด หกนี่น่าจะกระโดดมาลงล่างหรือเปล่านะครับ ชุดล่างผมให้ไว้สองชุดนะครับเจ็ดหก แล้วก็ อาจจะเป็นเจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นชุดสรุปนะครับคุณผู้ชม อ่ะมาดูกันถือว่าเป็นเอ่ออาจจะเป็นงวดแรกนะงวดนี้ ที่ ดูแนวทางแล้วนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมอาจจะคอมเมนต์ขอมาว่าอยากให้มีชุดสรุปให้เนาะ หลายๆคลิปนะครับมีชุดสรุปอันนี้ผมดูแล้วแนวทางแล้วนะหลายๆคลิป นะครับแล้วก็ดูเลขจากเชิงสถิติเนี่ยห้าถือว่าค่อนข้างมาดีนะครับ หรือใครอาจจะยังไม่ได้ดูเนาะไปดูหลังเลขทดลองออกได้นะคุณผู้ชม เลขทดลองออกของคนสวนชวนฝันนะครับจะมีช่วงท้ายจะเป็นเลขสถิติที่รวบรวมไว้นะครับห้าก็ถือว่ามาบ่อยด้วย นะครับ ถ้าใครรักห้าชอบห้าเนาะ ห้าแปดนะครับ หรือใครอาจจะชอบห้าศูนย์อ่าอย่าลืมตัดนะคุณผู้ชมศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่นะ อาจจะตัดเป็นชุดสองตัวด้วยนะครับ แต่ใครชอบสามตัวอะไรก็หกศูนย์ห้านะครับ ซึ่งหกศูนย์ห้าเนี่ยจะไป คล้ายคลึงกับเลขธูปของปู่ฤาษีตาไฟด้วยนะคุณผู้ชม ปู่ฤาษีตาไฟจุดได้ น่าจะเป็นศูนย์ห้าเก้านะ ศูนย์ห้าเก้าที่ผมบอกกันอาจจะเป็นหก หกศูนย์ห้าประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วเจ็ดเนาะเจ็ดหกเจ็ดแปด นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นแนวทางที่นำมาฝากนะครับสำหรับใครที่ตามเลขอั้นนะครับอาจจะไม่ได้ทำแล้วนะคุณผู้ชม อั้นแล้วออกเนาะเพราะว่า ข้อมูลที่คนที่เขาเคยส่งมาให้นะเขาอาจจะไม่ได้ส่งมาแล้วนะครับคุณผู้ชม ก็เลยอาจจะต้องงดไปนะสำหรับเลขอั้นแล้วออกก็มีหลายๆท่านติดตามกันอยู่นะครับ เลขอั้นแล้วออกอาจจะไม่ได้ทำแล้วนะคุณผู้ชม เอาละครับนี่ก็เป็นแนวทางครับใครเป็นสายรูดสายวิ่งครับถูกใจหรือเปล่านะครับเจ็ดใครถูกใจห้าเนาะ ใครรักห้าเป็นพิเศษก็อาจจะติดไปบนล่างไปเลยนะครับ แต่ถ้าแนวทางที่ให้เนาะห้าชุดบนนะครับเจ็ดชุดล่าง เอาละครับแนวทางตัวเลขที่นำเสนอนำมาฝากคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับก็เป็นเพียงแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็อย่าลืมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมดูแล้วก็ถูกใจข้อมูลนะครับ ตัวเลขที่นำมาฝากนำเสนอกันก่อนจึงค่อยนำไปลุ้นผลรางวัลกัน ในงวดนี้นะครับ วันนี้จันทร์เนาะอังคารพุธอีกสองวันนะครับสลากก็ประกาศผลแล้วนะครับขอให้โชคดีกันทุกท่านครับ สวัสดีครับ